ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำ วิธีการแก้ปัญหาเมื่อพบ หลอดไฟเลี้ยวกระพริบเร็วผิดปกติแบบนี้นะครับ โดยปกติแล้วหลอดไฟเลี้ยวนะครับ เวลาเราติดไฟเลี้ยวมันจะกระพริบ ในจังหวะแบบนี้ครับ ไม่ว่ารถเก่ารถใหม่ครับ ก็จะกระพริบในจังหวะที่ ไม่ต่างกันมากครับ คือประมาณนี้ครับ แต่เมื่อวันหนึ่งครับเราขี่ไป ติดไฟเลี้ยวแล้วพบว่า ไฟเลี้ยวนั้นกระพริบเร็วกว่าที่เคยเป็นนะครับ แบบนี้ครับนี่คือสัญญาณเตือนครับว่าหลอดไฟ เลี้ยวข้างนั้นนะครับ หลอดใดหลอดหนึ่งนั้น ไม่ติดหลวมหรือว่าหลอดขาด หรือไม่ก็สายไฟละลายติดกันนะครับ ให้เราแกะตรวจเช็ค ทุกหลอดเลยครับในข้างนั้นนะครับ ข้างที่กระพริบไวครับ คราวนี้สาเหตุที่พบก็คือไฟเลี้ยว ด้านหลังครับไม่ติดเลยครับ อาจจะเกิดจากขั้วหลวมหรือหลอดไฟขาดครับ ก็ให้แกะออกมาเช็คหลอดดูครับ อันนี้คือหลอดขาดนะครับ สาเหตุที่พบก็เปลี่ยนหลอดได้เลยครับ แต่ในอีกกรณีหนึ่งที่หลอดไม่ขาดนะครับ เวลาติดไฟเลี้ยวกระพริบหมดทุกดวง แต่ว่ากระพริบเร็ว นั่นแสดงว่าขั้วสายไฟละลายติดกันนะครับ ก็ให้ทำการเปลี่ยนขั้วสายไฟครับ สาเหตุใหญ่ๆมีอยู่2สาเหตุเท่านั้นเองนะครับ หลอดไฟก็หลอดหนึ่งประมาณ30 บาท ขั้วสายไฟก็ชุดละ20 บาทครับ ไม่เกินนี้ครับ นี่ครับขั้วสายไฟตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดหลอดไฟนั้นยังติดอยู่แต่กระพริบไว ให้เช็คที่ขั้วสายไฟ ขั้วสายไฟนี่มีตัวผู้ตัวเมียนะครับ ชุดหนึ่งก็ประมาณ20 บาท นี่ครับ แต่นี่คือไม่มีปัญหาอะไรครับ ปกติ สาเหตุที่แท้จริงก็คือหลอดขาดเท่านั้นเองครับ ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าก็อาจจะแกะง่ายหน่อยครับ เปลี่ยนเอง ก็เสียไม่เท่าไหร่ครับ แล้วลองมาติดดูครับ อันนี้นี่ครับปกติแล้วครับ อันนี้เกิดจากหลอดขาด ซื้อหลอดมา30 บาทครับ นี่ครับ ปกติแล้วครับ ง่ายๆเท่านี้เองครับ นี่ครับติดทุกดวงครับ สาเหตุมีอยู่2อย่างครับ คือหลอดขาด กับ ขั้วสายไฟละลายติดกันเท่านั้นเองครับ สามารถทำการเปลี่ยนเองได้ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ